น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศตึกปลาครับ
เนี่ยมันจากเอาดิเนาะ
กัดด่างตึกปลาครับพี่น้อง ชมบรรยากาศครับ ครับ บรรยากาศยามมื้อแลง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพร้อมครับพี่น้องครับ บรรยากาศอีสานบ้านของเฮา เลี้ยงควายไปพร้อมครับ มันตึกปลาไปนำครับ ยามมื้อแลง โอ้ย บรรยากาศท้องทุ่งนาอีสานบ้านเฮาครับ Bawsodsai ถ่ายพี่ให้น้องได้รับชมครับพี่น้องครับ อยู่บ้านกุงเมืองไกล ขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดซอง เบิ่งนี่นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศครับ ดังไฟ จี่บักหอยพร้อมพี่น้อง มีแต่เปลือก <laughs> มีแต่เปลือก <laughs> กินเบิดแล้ว <laughs> จี่บักหอยครับ <laughs> กัดด่างตึกปูตึกปลาครับ โอ้ย บ่ได้มาถ่ายตอนลุงรถกำปลาค่อขึ้นเนาะ
ถอยรถลงมา
หว่านเลยครับพี่น้องครับ ปลาเข้าทั้งเจ้าพุ้นละ ปลาเข้าทั้งเจ้าพุ้นเนี่ย
เขาบอกแค่มันเฮ็ดมันเก็บรถบ่อนเนี่ย
เรียกว่ารถเป็นตับๆ นะจอด
แม่นก็ต้อง
ถ้ามันรถเข้าไป
ตำเขาแหตึ้งโลดเด้ แม่นว่าปู บ่มีหวา เนี่ย ปลาอีหยังเนี่ย น้ำแตกจ้านๆ เนี่ย เข้าทั้งเจ้าหัวนี่ปลา แม่ว่านโอ้ ว่านล่างแหโอ้ สิบ่ได้ตัวใหญ่อยู่หวา นี่ โดดแล้วดิ นั่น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  เรียบร้อย นั่น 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 จังได มาด่าด่างอยู่นี่ เป็นจังได เออ เอา นั่น
ตัวซ้ำนี่แล้วนี่ ตัวซ้ำไม้กายอยู่นี่
โอ้
ซ้ำไม้ผาดนี่
คันเรายังยื้อจังซี่นี่ ฮอดบ่นี่ ฮอดตุ่มบ่เนี่ย ฮอดตุ่มบ่ บ่ทัน
เพราะว่าเขาสิ เพราะว่าถือเรื่องของ
บ่ทันได้ออกไปดอกค่อยว่าน่ะ เออ
เพราะว่ามันไปพาดอยู่ทางปากมัน มันด่าด่า ลองดูผู้ใดสิได้
เอา ผู้ใดสิได้ เอา
ให้ Bawsodsai ลงใน
เออ
ถ่ายรูปดู
หมานบ่ ผู้ใดสิหมาน เอา วัดดวงกันดู เอา
เขาบอกเทพตึกปลาเขา
เออ
เขาบอกสดเด็ดสุดนะน้ำปลานะ เออ เด็ดปลาอยู่ตรงนี้
ปลาบึก
ปลาบึกเนาะ
เออ
สามคนละมุดปลอปลอปลออยู่เว้ย ไปแม่
เออ
เอิ้ง หนูยินว่าอยู่ในบ้าน
<laughs> เอา มุดแล้วครับ มุดแล้ว มุดแล้วครับ มุดแล้ว มุดแล้ว เอา ผู้ใดสิได้ สิแม่นตัวที่โดดบ่ หรือว่าบ่แม่น เออ <laughs> โอ้ย สิบ่ท่ออันด้ามพร้าอยู่หวาลุง บ่ท่อด้ามพร้าอยู่หวา สิแม่นตัวโดดตัวขาวแขนแหลนบ่ โอ้ ตัวนี้แล้วซั่นน่ะ ใส่ยกขึ้นเบิ่งดู โอ้ <laughs> เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวเฮาค่อยมาสรุปผลงานกันนะครับ พี่น้องครับว่าลุงเทิงกับลุงยุ่นเพิ่นสิได้ปลาบ่ครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับ พี่น้องครับ ตะเพียน ดู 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 ว่าหมานอยู่ตัวเนี่ย โท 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 พุ้นอ่ะ พุ้นอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งใกล้ๆกันครับ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอยู่คนละทางครับ อยู่คนละฝั่งครับ เดี๋ยวตอนเพิ่นขึ้นค่อยมาเบิ่งนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับ น้องครับ นี่ครับ โอ้ พอได้ปลดแลงอยู่ครับพี่น้อง ปลาค่อสามสี่ตัวครับ ปลาเข็งตัวหนึ่ง เป็นว่านี่ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเด้อนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ